คือเกมเนี้ยมันมาจากการที่ผมอยากเล่นเกมกันฐานไว้ทุกคน แล้วผมก็ไป search ใน Steam แล้วก็เจอมา แล้วมันเป็นช่วงที่หนัง Minecraft ออกพอดี ผมก็เลย เอ้ย เออ น่าลองว่ะ อะไรอย่างงี้ แล้วคือเกมเนี้ยครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ สร้างฐานกับปกป้องราชาจากไอ้พวกกองทัพกระดูก คือถึงมาพูดว่ากองทัพกระดูกอะแต่วันแรกๆมันมาน้อยก่อนครับ ง่ายอยู่ มันง่ายอยู่โหแค่วันที่สามแสดงว่าวันที่สามก็ตึงจัดแล้วนะ โอ้โห นี่ผมก็โดนตีเยอะอยู่นะ เกือบตายเหมือนกันนะ โอเค แสดงว่าอัพ skill ที่ผมอัพแบบแม่งเปลืองเว้ยเพราะมันใช้ได้แค่ทีเดียวเองอะ มันต้องรอ mana re อะซ้ายบนนะโอเค ชิลอยู่งี้ ไปกลับเมือง เนี่ยครับเกมมันก็จะประมาณนี้ มันก็จะให้เราแบบสร้างเมืองกันฐานแล้วเราก็ไปตัดไม้ขุดหิน ตัดไม้ขุดหินสร้างเมืองกันฐานอัปเกรดสร้างอัปเกรดคนนะครับ แต่ว่าตัวกระดูกอะ่ะมันก็จะเก่งไปเรื่อยๆด้วยตามแบบมันจะมีความสามารถพิเศษขึ้นมาอย่างเช่นไอตัวเนี้ยที่มันกระโดดดึงๆได้แบบโคตรไร้สาระเลย
มามีไอ้พวกกระโดดด้วย
ไปน้อง แล้วลุยเอ้ยเราอัพดาบตอนนี้ได้ปะอ่ะไม่ได้เราอัพสามร้อย เอาหน่อยเว้ย ปกป้องเมืองของเราไว้ ปกป้องเมืองเราไว้ อืม เรากำลังจะตายผมกำลังจะตายแล้วผมกำลังจะตายแล้วแต่เราจะสู้ให้ดีสุด เราเรากำลังจะรอดแล้วว่า เรากำลังจะรอดแล้ว ตัวสุดท้าย เย้ มาว่ะ และเป็นอีกครั้งที่เมืองของเราปลอดภัย <laughs> โอ้โหเวลาผมว่าช่วงแรกยังง่ายแล้วมันก็มีไอตัวนี้ขึ้นมาเพิ่มครับ จะมีตัวอะไรแปลกๆวะนะเฮ้ยเฮ้ยมึง สู้ไหวปะเนี่ย เกรฟบรูท เลือดพันสี่แล้วมึงยกหินมาปาได้ด้วย น้อง น้องไอตัวนี้พี่สู้ไหวปะเนี่ย พี่พี่รู้สึกพี่สู้ไม่ไหววะ โอ้โหเลือดมันเยอะจัดอะ เฮ้ยพวกเราคนมาเพียบเลย ลุย เราเอาไง มาดิ เรามาดิ อืม มาดิอุ้ย มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องเฮ้ยมันไม่ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่มันแค่ตีแรงมากๆเฮ้ยมันจะกำลังจะทำลายเอาตัวนี้ก่อน โอ้โหแล้วนอนหนึ่งไอ้เกฟบูทนอนหนึ่ง เกฟบูทนอน หนึ่ง โอ้โหคืออาณาจักรเราไหมโอ้ยตาย รีบเกิดเร็วรีบเกิดเร็ว โอ้โหมาเกิดหลังนี้ เดี๋ยวต้องสร้างเตียงแล้วอ่ะเหมือนไมค์คราฟอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันหลุดเข้ามาได้แน่เนี่ย น้องหลุดเข้ามาได้ไง หลุด เฮ้ยตัวนี้บินได้ด้วยว่ะ อยากได้ธนูแล้วอะ หมดแล้วเหลือตัวท้าย ใช่ปะ อันนี้ทหารเราทหารใคร ทหารเรา ไอตัวท้ายมันอยู่ไหนมันติดอยู่ในหลุมเหรอ ไหนวะ เอ้า หายไปไหนไม่รู้ อีกตัวหนึ่ง อยู่ในนี้ มาดิน้อง ระเบิด มันมองระเบิดตัวเองด้วยนะเมื่อกี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ปลอดภัย บ้าจัด มันก็เอาไม่อยู่ไง เอาไม่อยู่อ่ะ เชี่ย ให้เงินทั้งสามร้อยเนี่ยไอแบบเมื่อกี้ทุกคนรู้สึกว่ามันเกรียนไหมไอตัวยักษ์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เว้ยคือผมผมก็ไม่ไม่ได้คิดว่าเกมเนี้ยมันจะยากขนาดแบบโอ้ยไม่ผ่านอะไรขนาดนั้นหรอกจนแม่งมาเจอกับไอตัวเนี้ยมันมีธง นี่ไงมีมงกุฎด้วย เอาเป็นตัวฮิวแต่มันมีมงกุฎเฉยๆบ้าจัด มันทำให้ตัวอื่นบินได้เฮ้ยมึงก็บินเกินไปน้องแล้วนึง ก็ได้เป็นคนเอ้ยมึงเอากูไปไหนเนี่ยน้อง เฮ้ย ราชาช่วยด้วยป้องกันไปไม่ได้แล้ว เฮ้ย เอาแล้วราชาตาย เฮ้ยแล้วกู น้องมันโหดจังไงตัวเนี้ย ไอตัวนี้มันโหดจัดเลย เอาใหม่เอาใหม่ขอลองสู้ใหม่ดิ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ยได้อยู่น้อง มันโดนธนูมันโดนธนู ได้อยู่ อย่างเงี้ยได้อยู่มันจะทิ้งระเบิดออกกูหลังคากูโล่งนี่ว่ากูเพิ่งนึกออกกูหลังคามันเป็นสี่เหลี่ยมอะมันโล่งยังไม่ได้หลังคาแบบปิดอะ ใช่ครับแล้วตรงเนี้ยผมก็นึกออกว่าไอ้เชี่ยคือปกติมันไม่มีตัวบินแล้วผมก็ไม่ได้ทำหลังคาไว้มันเป็นแบบปิดเว้ย เนี่ย ดูหลังคาดิ เฮ้ยปีนปีนหน่อยน้องน้องปีนหน่อยโอเคไปลุยละเนี่ยน่าจะเห็นแล้วเห็นว่ามันโล่งๆไง <laughs> มา เนี่ยแต่ผมว่าถึงอันเนี้ยมันจะเกรียนอะแต่ก็ยังผ่านไปได้ครับ โอ้โหมาวะ รอดแล้วว่ะเมืองเราเป็นอีกครั้งที่ปลอดภัย เดือนมคหมดไปเดือนเดือนต่อไปก็จริงครับนั่นเป็นอย่างนั้นอะงงจัดอะ เรารอดแล้วว่ะ ฟื้นฟูเมืองตัวเองก่อน แล้วคือไอ้ตรงเนี้ยครับผมคิดว่าผมจะสร้างหลังคาให้ราชาไว้ให้เป็นปราสาทเลยอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็จะย้ายตัวราชาเข้าไปสรุปนั่งสร้างมาตั้งนานแม่งย้ายราชาไม่ได้ก็เลยช่างแม่งละ นึกว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ ย้ายราชาเข้าไปอยู่ข้างในคือไม่ใช่ว่ะเราต้องสร้างครอบอ่ะพี่ชายแล้วกูสร้างตรงนี้มาซะใหญ่เลยเนี่ย พี่ พี่เข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย พี่หลังคายังแหว่งอยู่เลย โอ้โหกูโดนล่ออีกแล้วอย่างงี้ โอ้โห กูโดนล่ออีกแล้วตรงนี้ มาดูดิ การรบครั้งที่สิบเอ็ดของเผ่าพันธุ์มนุษย์และปีศาจเดี๋ยวมันเอาบ้านมาทำไมอ่ะ มันเอาตัวใหญ่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว ไอตัวระเบิดอีกเป็นล้าน เลทเทิลแลม มันเอามาพังกำแพงกันดิ พวกเรา ลุย ไหนวะขอลองหน่อยวะ God Power อะ มา เฮ้ยไม่เห็นทำอะไรได้เลย เฮ้ยได้อยู่ เชี่ย โอ้โหแต่ไม่ ไปซื้อไอ้ธนูนั่นดีกว่าและไอ้ธนูนั่นคือซื้อมาป่ะวันนึงขอดูกันไม่ได้ซื้อมาได้ไอ้ skill ธนู แล้วกูโดนระเบิดพอดีแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับทำไมกดเปลี่ยนเลขไม่ได้น้อง น้องพี่อยากใช้ดาบตอนเนี้ย น้องโอเคได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรวะ กระดูกสายฟ้า ไอ้เชี่ยเฮ้ยมันพังเมืองเราเข้าไปแล้ว ไอ้นี่แม่งกูอยู่ใน Clash of Clans กูอยู่ใน Clash of Clans น้อง คือเดี๋ยว Clash of Clans มันพังเมืองแล้วมันเอายักษ์มาบุกมันเอายักษ์มาตีกำแพงน้อง เอายักษ์มาตีกำแพง เฮ้ยราชากำลังจะตาย แล้วโดนไง คือไอ้ตรงเนี้ยแม่งเล่นมาจนแบบนานมากจนทอนแล้วราชาแม่งแบบว่าแพ้แล้วแพ้อีกแพ้แล้วแพ้อีกอะจนแบบมันผูกความเป็นฮีโร่ในตัวผมอะคือตอนเล่นอะผมเปิดเพลงนี้ไปด้วยเวทออก stream อะแต่ว่าผมอะมาใส่ในคลิปไม่ได้ไงผมอยากให้ทุกคนเปิดไปพร้อมกับผมเพลงนี้เลย ราชา ครั้งนี้ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง เพื่อนๆทุกคน ฉันฝากด้วยเดี๋ยวฉันจะไปเป็นแนวหน้าเอง พวกเราพร้อมยัง ไป เอารถก่อน มา ชา เอา พวกเรา คนกระดูกเข้าไปแล้ว มันมีตัวขุดดิน พวกเรามีตัวขุดดิน กลับไปช่วยราชาก่อน มา ไอ้กระดูก คิดว่าขุดดินเลยจะเข้าถึงตัวราชาได้งั้นเหรอ เอา เอาก่อนเฮ้ยมันมีตัวหนึ่งตีราชาอยู่เว้ย ราชากำลังจะตาย พวกเรา ปล่อยไว้ไม่ได้ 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 มา มาดิ ขึ้นไปช่วยราชากัน ก็มาไม่พอแล้วแรงไม่พอแรงไม่พอที่จะขึ้นไปกระโดดขึ้นไป แรงไม่พอที่จะขึ้นไป แต่ว่า จะต้องสู้อีกสักกี่ครั้ง แต่ไม่ว่าจะต้องสู้อีกสักกี่ครั้ง เข้ามาเลย ไอ้พวกโครงกระดูก พวกเรา จะไม่ยอมแพ้ เท่านี้ ปิดประตูกันเฮ้ยประตูพังไปเลย คนอย่างฉันน่ะ ไม่มีวันหันหลังให้กับ <laughs> ราชา ลุย มาดิ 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 เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ววะไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ตาทาทำไมไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ตาทาทำไมไม่อยู่แล้ว เรา มาดิ หมายว่า จะอะไรอีกแล้ว จะอะไรอีกแล้ว ไอ้เหี้ยราชาตายอีกแล้ว ต้องทำไงเนี่ย น้อง หรือต้องเป็นเพลงแบบเวอร์ชันล่าสุดอะ ต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดเปล่า มา ผู้กล้าคนต่อไปนะ มันคือนายแล้ว taenakub อย่าเปิดประตูเมือง และอย่าเปิดประตูเมืองทิ้งไว้ หรือว่าไปนึง เราต้องอยู่บนนี้ก่อนเว้ย ยิง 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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปทุกคน ยิง เอ้ยตัวนี้มันอ้อมกูเจอพวกมึงแล้วไอ้ตัวที่ฆ่าราชา คือพวกมึงนี่เองที่มันอ้อม มาดิ แล้วคิดว่ากระโดดแล้วจะยิงไม่ถึงนะเหรอ มึงคิดว่ากระโดดแล้วยิงไม่ถึง ไป โอ้โหมันเข้ามาทางนี้เองวะ เข้ามาทางนี้ จุดบอด อีกจุดหนึ่งเฮ้ยไอเชี่ยประตูพังลืมรถ น้อง พี่ลืมรถ ราชากูลืมรถ กูลืมรถ เอ้ยมึงทำอะไรราชาน้อง ไอ้เหี้ยมันยากจังวะ เหนื่อยแล้ววะ เหนื่อยแล้ววะ ในวันที่กำลังจะแพ้ ให้นึกถึงจุดเริ่มต้นของตัวเองเอาไว้ ว่าจุดกำเนิดของตัวเราอะ จุดเริ่มต้นของเราที่มาเป็นผู้กล้าน่ะ มันคืออะไร ผมน่ะอยากจะเป็น เสาหลักให้กับทุกคน เป็นเสาหลักให้กับ ชาวเมืองทุกคน ถ้าฉันไม่ทำแล้วใครจะทำอ่ะ พวกเรา การบุกครั้งสุดท้าย ไป เอารถก่อน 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 อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหน รถเหลืออีกคันนึง ป้องกันกำแพงเอาไว้ ป้องกันประตูเอาไว้ทุกคน เอ้ยตัวขุดดิน ตัวขุดดินคือมึงขุดดินเหรอกูขุดลงไปฆ่ามึงอีกทีอะมาดิ กูขุดลงไปฆ่ามึงอะ หนึ่ง หนึ่ง เอ้ย เหมือนว่าพวกเราจะป้อง เหมือนว่าเราจะป้องกันเอาไว้ได้เฮ้ย แม่งมาทุกเวอร์ชันแล้วตอนเนี้ย เหมือนเราจะป้องกันเอาไว้ได้เนี่ย ไปหนึ่งพวกนายลุยกันเลย ขอพักก่อน ลุยกันเลย ยังหยุดไม่ได้วะ ยังหยุดไม่ได้วะ กองทัพมันโถมเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคน ยังหยุดไม่ได้ เอ้ยไปไหน ไปไหนมึงหนีเหรอมึงหนีเหรอ เอ้ย ไปไหนมาทำไม อุ้ยแหลกจัดอะตอนเนี้ยตอนนี้คือแบบโครงกระดูกมันเยอะจัดอะ ไปไหนน้อง ไม่มีใครจะผ่านตรงนี้ไปได้เว้ย โอ้โหมันจัดอะ นี่มันมันจัดเลยอะ เฮ้ยมันกำลังจะหมดแล้วอีกสิบสองตัว สิบสองตัวอีกสิบ เก้าเจ็ดแปดเอานับมั่วด้วยหก เฮ้ยมันมีตัวอ้อมไปมีตัวอ้อมไป มีตัวอ้อมไป อยู่ตรงนี้ แกคิดว่าแกชนะได้ตลอดเลยดิ แต่ว่าฝั่งมนุษย์อะ เราเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆไง เข้าใจป่ะโครงกระดูก ในที่สุด เย้ ชัยชนะของมนุษย์ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่พวกเขาสูญเสียกันไป สามสี่ครั้ง แสงแรกยามรุ่งอรุณ ได้ส่องมายังปราสาทอีกครั้งหนึ่ง ชัยชนะของมวลมนุษย์ ในสงครามที่อุบัติขึ้นเป็นครั้งที่สิบเอ็ด มันจบลงเสียที สงครามนี้ พวกเรา ลองมองออกไปที่ดวงตะวันที่อยู่ไกลออกไปดิ ในที่สุดความสงบสุขก็กลับมาสู่หมู่บ้านแล้วสักที สวยงามจังเลยนะ ดวงอาทิตย์วันนี้